พังเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เรามองเห็นผ่านกระจกได้ปะเฮ้ย สัตว์ <laughs> ใครเปิด
แล้ว
เออ คลิกขวาดิ
ที่ขวาดิ
คุณบอสคลิกขวา
ใคร ใครมันบังจอ
<laughs> อ๋อ มันไม่เห็นเลยเหรอ
แล้ว แล้ว
<laughs>
ต่อไปที่แรกเลยเนาะ
มันออกยังไงอ่ะ
แรกเลยครับ เลขหนึ่งอะ
เออ <laughs> เต้นคุยอะไรสัตว์ เต้นคุยอะไร
แล้วมึงคุยอะไรอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ตื้อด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 ื้อ
อีชนี กระเทย
แอดโอ้ย waiting for crew อ่ะ
มีของอยู่ทั้งหมดสองชิ้น
มาละ ชิ้นหนึ่งเหรอ
สิบสองสิบสอง
สิบสอง เดี๋ยวรอด้วย
เฮ้ย มันมีวิ่งจนเหนื่อยด้วยว่ะ
เป็นห้องอะไรไม่รู้อ่ะข้างในอ่ะ
เปิดได้ปะล่ะ กู
เปิดได้
หลงกับเฮียกับไอ้คุณบอสแล้วอ่ะ
กูก็หลงละ
อุ้ย มันเข้ามาเลย วาร์ปเข้ามาตกใจเลย
อืม
เชี่ย มีผีปะวะ เปิดไฟไม่ได้ด้วยวะ
ตามสแกร์แน่ละกูว่า
เฮ้ย
มีเครื่องเต็มด้วย
ไทเอนจิน อุ้ย ทีเดียวมือเต็มเลยว่ะ
ตรงนี้ โอ้เต็มอ่ะ ก็ไปทำอะไรอ่ะ
เราหยิบไป กองข้างบนก่อนดีกว่า เผื่อใช้
อืม
มีเสียงเปิดประตูด้วย มีเสียง มีเสียงเอียดด้วย เมื่อกี้ มันเป็นเกมผีวะ
เอาเหี้ยมันอยู่ในนี้แล้วเหรอ
นั่นดิ
เฮ้ยโอ้ย ตกใจหมด
อ๋อเฮียเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวเฮียอะไรมาตัวเฮียอะไรมาตัวเฮียอะไรมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย อะไรอะ
ไอ้เหี้ย โคตรมืดอ่ะ
มีแมลงอ่ะไอ้เฮียเมื่อกี้มีแมลง
ปิดปิดก่อนปิดก่อนไอ้เชี่ยตัวเหี้ยอะไรวะ
เรามองเห็นผ่านกระจกได้ปะเฮ้ย สัตว์ <laughs> ใครเปิด
ใครโดนแดดใครโดน
ไปแล้วเจอกันไอ้พวกนี้
ออกมากองข้างนอกก่อน เฮียแม่ง
เฮ้ยมึงเข้าไปดิ มึง
อะไรอะ
มึงก็เข้าไปก่อนน่าจะไปแล้วแหละ
ไม่หรอก เฮ้ย เฮียเข้าไปแล้วว่ะ เอ้ย โอ้โห มือไว มือไว
เจอแล้วกันไอ้เหี้ยกูไปก่อนกูไปก่อน
อันนี้เราทำอะไรอ่ะ
เข้าของไปเก็บ
ไอแมนไม่ออกมาเลยวะ เฮ้ย
ไอ้เฮียมันอยู่หน้าประตูเลยไอ้สัส
อะไรนะ
มันอยู่หน้าประตูเลย
เหรอ ไปเอาของไปที่ อันนั้นก่อน เฮียแกเอาของไปเก็บละ
แต่กูมีกุญแจนะเว้ย
เฮ้ยอ๋อเชียแมนวิ่ง
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่มีตัวอะไรอยู่ตรงยาน
เอออย่าบอกนะเฮีย
ไททันไททันไอ้เหี้ย
เฮียไปไหนแล้ว
ว่าเฮียโดนไททันตกไปแล้วว่ะ
ใช่เหรอ ไอแมน
ไม่รู้อ่ะเห็นเอาอุปกรณ์อ่ะ
<laughs> แตกแล้วบ้างไอ้เหี้ย เราต้องกลับเข้าไปที่ตรงนั้นอีกว่ะว่า เห็น
ใช่ แต่เราจะสู้ไอ้แมลงนั่นยังไงวะ
เห็นเฮียว่า นั่นเดี๋ยวดิ ตอนนี้สองคนนั้นกำลังมองเราอยู่จากสวรรค์
ใช่
<laughs> กูนึกสภาพเฮียไม่ออกเลยตอนเจอไอ้ตัวใหญ่
ว่า ไม่ว่ะอยู่หน้าเลย
ข้างหน้า มันจะเดินไปไหนวะ แต่เฮีย
เห็นมั้ยน่ะมัน
มันเห็นเรามันเห็นเรามันจะแดกมันจะแดก
กูติดบั๊ก ตาย
มึงไปไหนอ่ะ
กูตะกูรู้ว่า
มันลงไปมันลงไป สวยสวยสวย เฮ้ยมันวิ่งตามมันวิ่งตามได้นี่
ไอ้เหี้ย
สวย
What the fuck
เราเข้าไปก็ไม่ได้วะเฮียเราไปปลดล็อกแมลงวะ
ใช่แมลงมันดัก
มันจะยังดักอยู่หรือเปล่าวะ มาแล้วไอ้เฮียรออะไรอ่ะตรงนี้มีสะพาน สะพานตรงนี้น่าจะแข็งอยู่วะ ไอ้แมนหาย แมน ไอ้เฮียเอ้ยเกม horror ปะเนี่ย สันฮะเอ้ยโหเฮียแม่งไล่ ชิบหายพลังหมด กูโดนแน่เลยวะ เจอกัน ซ่อนก็ไม่มิด <laughs> สวัสดีครับเฮีย อ๋อไอ้เฮียแมนโดนจับไปแล้วเหรอ
โดนเยี่ยแมนเข้าไปตายอยู่ข้างใน
ครับ โดนหนอนเนี่ยที่กูคิดแม่งจะไปแล้ว
อย่างเหี้ยเลยแล้วตายกันหมดเลยสัตว์เมาเหล้า
แล้วเฮียไปโดนอะไรตอนไหนวะ
ไอ้เหี้ยนี่อะไรสัตว์มันอยู่ที่ยาเลยสัตว์ กูออกมากูเซอร์ไพรส์เลยไอ้เหี้ย
กูนึกสภาพไม่ออก น่าจะว้ายเลย
ไอ้เหี้ยเอฟไปเลย เนี่ยโอ้ตาย ไอ้เหี้ยแล้วศพกูมันไม่อยู่แถวยานเลยเหรอแสดงว่าแบบเหมือนมันมันเดินเลยปะ
มันกินเข้าไปเลยมั้ง
ไม่เห็นศพเลยอ่ะ
เออ
แต่ เรา
มันมันมันแดกอ่ะมันแบบว่าช็อตมัน
เกมนี้น่าจะ
เหี้ยไอ้เซ็งวะ
น่าจะเหมือนพาร์ทโมป่ะแบบของไม่ต้องครบก็กลับได้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันกลับได้ตอนแรกกูจะโหวตกันแล้วแต่
เหรอ
<laughs> พวกมึงโดนแดกกันทีละคนเลย
เฮียมันวิ่งตามไม่หยุดเลย
เฮียงั้นรีบไปรีบกลับ
hazard level level C ว่ะเนี่ยไอเอเอฟ
อุ้ย
อ่ะ
เฮ้ยแมลงไอ้เหี้ยอยู่หน้าเลยสัส
เอเดเบอร์ซเซอร์วีซีดีเอ็กอ
ฮะ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
า แต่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 ไอ้ที่เดิมที่เดิมตรงนู้นมี เฮ้ย เดี๋ยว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 
โอ้ เออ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 
มันวิ่งกันไปตรงนู้นแล้วอ่ะ เชี่ยม
โอ้ยเชี่ยฟ้าผ่าโอ้จะโดนฟ้าผ่าตายไหมเนี่ย
อ๋อฟ้าผ่า
มันเปลี่ยนโครงสร้างยานใหม่ด้วยเหรอ
น่าจะเปลี่ยน
ส่งเดิมนะ
ใช่ มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนทรงเดิมแต่เปลี่ยนเว้ย
เฮ้ยมันมืดไปว่ะไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีพายุด้วย มันเปิดไฟยังไงวะ
มันไม่มีมันต้อง
ต้องมีไฟฉายก่อน
อ๋อ หรือว่าไอตัวใหญ่มันฟังเสียงเราได้วะ
ไม่รู้อ่ะก็อยู่ดีมันก็ง่ากูไปเลยอะ
พัด
มีของอีกชิ้นนึงอ๋อเก็บได้หมดแล้ว กูมีของสองชิ้นละ
กูมีสองหี
เออ
ไอ้เหี้ยมันเหมือนมีเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เป็นพิ
เสียงไมค์คุณบอสเปล่า
เดี๋ยวเอ อันนี้โลก
เสียงเหมือนคนแบบ
แย่แล้ว
ท้องร้องอ่ะแบบโคกโคก
เออเสียงไมค์คุณบอส
เออเสียงไมค์ผมเอง
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย ทำไมเดินเข้าไปมันมีเสียงซื่อวะ
ไหนไม่มีอะไรหรอก
<laughs> ทีนี้ทีนี้ก็ไม่กล้าเดินละ
เฮ้ย เฮ้ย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 
งูปะวะไอ้เหี้ยมีงูปะ
ไม่รู้
สแกนนี่ ชื่อ
ที่เสียงมันเหมือนงูเลยเว้ย
โอ้ และซูมเขาอยู่ข้างหลังเลยวะ
แก๊สรั่วแก๊สรั่ว
steam leak
แก๊สรั่ว
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
รั่วแก๊สรั่ว
เฮ้ยเสียงหนู
มันไอ้น้ำรั่วเฉย เนี่ยจากท่อไอ้พวกนี้แหละ เดินเข้าไปดิ มันมืดอะมันโอ๊ยเออเออเออ ไอ้น้ำไอ้น้ำมันคือไอ้
อุ้ยเชี่ยอะไรวะ
มึงไปปิดดิ
น้ำเว้ย มันมองไม่เห็นอะไรเลย
มันมันน่าจะ
เนี่ยมันมืด เดินเข้าไปด้วยกันดิหน้าถูกำแพง
กูอยู่หลังมึงอะ อะไรหนุ่ม
หน้าถูกำแพง เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้มีให้กด E อ่ะ
นี่
นี่ไง
เชี่ยเอ้ย
อุ้ย
ข้างหน้าเป็นห้องเฮ้ย
เอ้าแล้วทำไมมาโผล่ทางเดียวกันอะ
มันน่าจะเดินวนปะ
นะ เรามาเรามาจากทางไหนวะ
โอ้ยชิบหายละ
<laughs> ไอ้แม่กลับมาก่อน เชี่ย
เดี๋ยวกู survey
ตรงนี้มีมีวงจรด้วย เนี่ยมันเหมือนให้ปิดสวิตช์ปะวะ
สวิตช์ปาตะ เฮ้ยนี่ไงมีเฟืองยักษ์อยู่ เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยไฟดับ ไอ้บอส
อ้าว ไอ้บอส ว่าละ
เหี้ยของผมหนักแล้วอะแน่นแล้วอะผมสี่ชิ้นเลยอะ
แม่ง เชี่ยสี่ชิ้นเลยวะ
กูมีสองอะ
เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ยมีแตรด้วยวะ air horn
เอาไงเราจะไปต่อหรือกลับยานเอา
ไอ้เหี้ยลืมสแกนมาว่าของมีกี่ชิ้นอะตอนนี้มีสองไอ้มีสี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้ว
กูคู่อยู่นะ
ไอ้ไอ้ดังมีเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้มีหนึ่ง มันคือแต่ฮอนวะ
ผมมีหนึ่งครับ
ไปเลยก็ได้มั้งหาทางกลับแล้วกลับเลยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยบีบเดี๋ยว
น่าจะทางนี้แหละ
เดี๋ยวบอลก็มากระซวกใส่
น่าจะทางนี้แหละ
กลัวข้างนอกอ่ะข้างนอกกระซวกเราแน่
เนี่ยแหละ อันนี้ อันนี้ทางเก่า
โอ้ย
ทางเก่าของเราแต่ก่อน
ที่มีคนเดินตามกูตกใจ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ทางเรา เฮ้ยตรงนี้มีอ๋อไม่ใช่กดไม่ได้ เราลงตรงนี้ไหม กองของไปตรงนี้แหละอย่าออกไปข้างนอกดีกว่า
เออเออ
เอาเราไม่ออกมันก็ต้องเอาของขึ้นยาน
มันเราจะเอาทีละชิ้นเหรอ ตอนนี้เรา
ไม่ใช่ มันหาต่อ ได้เหรอ
หา เมื่อกี้ก็หาต่ออยู่นะได้สามชิ้นนะ เนี่ยออกไปโดนแดกแล้ว
มีห้องไปต่อไม่ใช่หรอเมื่อกี้
อ๋อ
ไอ้เหี้ยบ่ายสามแล้วไอ้เหี้ยมัน เดี๋ยว
ตอนเฮียออกมาเสียงมันขาดหรือรู้บอ
เฮ้ย มันบอกว่า
อะไรอ่ะ
drop machine material item
พังเลยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย คุย มันถือทำเหี้ยอะไรวะ
ไอสัตว์มันทำอะไรวะ
มามันผ่ายไอ้เหี้ยก็มันบอกว่าอย่าถือกูมันบอกให้มัน drop เหี้ยอะไร
<laughs>
ไอ้เหี้ย เพื่อเดี๋ยวเหี้ยแมนโดน
นั่นไง
อีอะไรวะ
คุยกู กูกำลังอ่านอยู่เลยเหี้ยมันบอกให้ drop machine เหี้ยอะไรแบบสักอย่างนะ หน้าฟ้าผ่าเลยไม่ตายไอ้เหี้ยดังออกมาถือตายหมดเลย โอ้ยเหี้ยตังค์เหลือแปดบาท
ไอสัตว์แม่ง แม่งแปลงร่างเป็นไททันไอ้เหี้ยเมื่อกี้ กูก็ว่าอยู่เอ๊ะแสงไฟอะไรวะตูมเลย
มึงก็เป็นกูเหี้ยหว่าเบงจัดเลยช็อตเมื่อกี้เหี้ยกูมองหาคุณบอสคุณบอสก็ตายเหี้ย
ไม่แล้วมึง แล้วมึงตายได้ยังไง